สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ ไม่ได้ดูคลิปผิดนะ ไม่ได้ว่าแบบมากดผิดคลิปเก่านะ อันนี้เป็น คลิปหนึ่งในคำบอกลานะกับ Vanguard Zero นะฮะ ซึ่ง จริงๆเดือนนี้สมควรจะเป็นเดือนครบรอบ 3.5 ปีของ Van Zero แล้วก็เป็นเดือนเกิดไอจิที่แบบทุกปี ก็จะเห็นว่าคุณพ่อตั้งหน้าตั้งตารอนะวันที่ 6 เดือน 6 นะฮะว่า วันเกิดไอจิจะมีอะไรแจกบ้างอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งกลายเป็นว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่เราจะได้ เจอกับ ไอจิเจอกับเพื่อนๆแล้วเนาะก็จะเป็น แน่นอนนะใครๆก็รู้นะครับว่า 30 มิถุนายนนี้เกมก็ปิดแล้วนะ ซึ่งเดือนนี้จริงๆ แจกเยอะมากๆนะฮะ ก็ถ้าใครยังคิดถึงยังอยากจะเล่นอยู่ก็มา จิ้มโหลดไปเล่นดูนะ เพราะว่า 10 วัน login ก็แจกเยอะ G เหรียญหิน G ก็เยอะมากๆนะ เดี๋ยวคุณพ่อ นี่คือคุณพ่อแบบแลกจนไม่รู้จะแลกอะไรแล้วอะ่ะ ก็ยังเหลืออีกเยอะมากๆนะ แล้วก็แจกของ ไอ้พวก หิน ก็แจกเยอะมากๆนะครับ ตั๋วเต๋อก็เยอะนะเนี่ย คุณพ่อมีซอง 11 ซองยังไม่ได้เปิด มีซองฟรี มี นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะ หินจงหินจีเยอะแยะแบบสุดๆนะ หินจีมีเป็นหมื่นนะคือแบบ โคตรเยอะนะฮะ ก็เนี่ยหินจีมี 20,000แลก GR ได้ 4 ใบ คือไม่รู้จะแลกอะไรแล้วอะ <laughs> เยอะมากๆนะฮะ ก็ เรามาระลึกความหลังนะ ก็คุณพ่อน่าจะแบ่งเป็นสัก 2-3 คลิปนะกันเนาะว่า อ่ะ 3 ปีครึ่งเล่นกันมานะ ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ day one นะ มีอะไรบ้างนะ เกมก็จะออกตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ 5 เดือน 12 ปี 2019 นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นวันแรกที่คุณพ่อได้เล่นนะ ก็โอ้จำได้เลยวันนั้นคือ โหลดเกมปุ๊บ เกมลงออกในคูแอปปุ๊บโหลดเสร็จแล้วใช้ 4G เนี่ยโหลดเนื้อที่ข้อมูลเกมนะแบบโอ้ เอาเต็มที่อยากเล่นจัดนะฮะ ซึ่งก็ มาดูเริ่มกันไล่กัน อย่างนี้ละกัน เรามาดูในหน้าเปิดกาชาแล้วกัน เราจะได้เรียงตู้ถูกเนาะ ก็จำได้เลยว่าวันแรกคือแบบ เปิดรัวๆเปิดยับยับอ่ะมันแจกเท่าไหร่30 40 50 ซองอ่ะเปิดยับยับอ่ะ เพราะว่าอยากได้ คือ Van Zero คุณพ่อตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่า โอเค เราไม่น่าจะเป็นสายเติมหนักสายวานอะไรอยู่แล้ว เราก็น่าจะเล่นแค่3พาลาดินก็พอแล้ว ซึ่งหลังๆมามันเพิ่มได้นารุมาบ้างได้คางเอโร่มาบ้างได้ลิงมาบ้างนะซึ่งลิงค่อนข้างตั้งใจทำอยู่นะครับ ก็ ไม่ใช่ต้องอันนี้ โอเค มาถึงปุ๊บตู้แรก จริงๆไม่ใช่ตู้นี้ อันนี้มันเป็นรวมแล้ว ก็มาถึงมันจะมีแค่4 clan อย่างที่รู้ๆกันนะรอยัลคางเงโอราเคิลแล้วก็ โอราเคิลแล้วก็โนวาแกปเปอร์นะครับซึ่ง คือแบบ แกนสล็อตต้องเป็นของฉัน วันที่ตู้ออกนี่แกนสล็อตต้องเป็นของฉันบลัสเตอร์เบลดต้องเป็นของฉัน เพื่อแบบบางคนไม่ได้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะเซิร์ฟอังกฤษเขาจะแจก Blaster Blade ให้ทุกคนคนละ4ใบใช่ไหม เซิร์ฟญี่ปุ่นแจกคนละใบครับ <laughs> มาใน TD เริ่ม starter คนละใบครับโอ้ยเจ็บปวดนะฮะก็ Blaster Blade ต้องเป็นของฉันมาไอเพมาเจ็ต ไอเจ้า ไอ้นี้ต้องเป็นของฉันแกนสล็อตซึ่ง ได้อามาเทระสึ4ใบแทน <laughs> ไม่ได้4ใบด้วยได้5ใบจำได้เลยว่าได้อาม่า5ใบคือแบบ บ่นอะไปบ่นในกลุ่มเพื่อนแบบโอ้โหอยากได้โรยันป่ะไม่อยากได้โอราเคิลแต่ว่า โชว์ให้เขาดูแบบ แต่คุณพ่อก็ได้โอราเคิล4ใบนะฮัลโหล ก็เล่นอาม่ายาวๆตอนนั้นก็จริงๆก็ตอนนั้นเล่น ROV ด้วยก็ค่อนข้างจริงจังกับ ROV พอสมควร แวน Zero ก็คือแบบเล่นๆนะลง rank นิดๆหน่อยๆเหมือนกับที่เล่นในโมสแนปตอนนี้ลง rank บ้างนู่นนี่บ้างเล่นบ้างเล่นนู่นเล่นนี่ แรกๆก็ไม่ได้ขึ้น L ก็เล่นไปเรื่อยๆค่อยๆเล่นก็เล่นไปไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แบบรีบเลิกเพราะว่า โฟกัสหลักจริงๆของเราคือการ์ดจริงกับROV ที่แบบถ้าจะเล่นโทรศัพท์ก็เล่น ROV ดีกว่า จน ตู้2มันก็จะเป็นแก๊ง AL4 และแก๊งคู่ปรับเนาะก็จะเป็น Shadow Pale Moon Dark แล้วก็มุราคุโมะเนาะ ก็ตู้2เนี่ยค่อนข้างจะแบบ มันจะแวน Zero อ่ะมันจะเป็น Pick Up Rate แทนแบบคือเอาการ์ดทั้งหมดอ่ะยัดลงไปในตู้แล้วก็ การ์ดใหม่จะเป็น feature เหมือนกับดราก้อนบอลด็อกคังเหมือนกับเกมกาชาญี่ปุ่นอะไรเกมที่แบบ Pick Up feature ว่าโอเคคุณมีโอกาสเปิดได้ตู้เก่านะแต่ตู้ใหม่ก็มีโอกาสมากกว่าซึ่ง โคตรเจ๋งนะฮะ เจ๋งแบบเจ๋งยับยับนะคือShadow ไม่ครบ Pale Moon ไม่ครบ Dark ไม่ครบอะไรไม่ครบเลยอย่างแรกของเก่าก็ยังไม่ครบคือตอนนั้นแกนสล็อตก็ยังไม่ครบเหมือนเดิม ก็เลยทำให้แบบขี้เกียจอะทำให้แบบโอ้ยไม่ครบอะก็เล่นเล่นเล่นนั้นลงทำ quest ประจำวันครบก็ลง rank สักตาสองสามตาตาม quest ประจำวันนั่นแหละแล้วก็เลิกก็ไปเล่น ROV เหมือนเดิม จนตู้3น่าจะตู้3ป่ะ ที่มันเป็น ตู้สุดท้ายของภาคแรก เราก็จะมาได้มาเจส คราวนี้แหละตั้งใจทำเลยเพราะว่า มาเจสมีจำได้ว่ามีคุณพ่อมีมาเจส3ใบ บัตเบดบัตดักครบ เล่นได้เลย และมาเจสมาเนี่ยทำให้คุณพ่อขึ้น L <laughs> คือมาเจสหวดอะหวดรัวๆชวิงชวิงชวิงฟันสองขีฟันสองขีรัวๆ ขึ้น L ได้เพราะมาเจสก็ แบบโอเคซีซั่น1ซีซั่น2เราไม่ได้ตั้งใจเล่นขนาดนั้นเราก็มาเล่นซีซั่นนี้แล้วกันก็ได้มาเจสแบบ full ครบ แวน Zero จริงๆคุณพ่อคิดว่า ต้นๆน่ะมี3อย่าง3ก๊อปปี้อ่ะคือโอเคแล้วไม่จำเป็นต้องมี4แบบ3ก๊อปปี้ก็เล่นได้ค่อนข้างจะ full มากๆแล้วก็ มาเจส3ใบหวดขึ้น L ได้อ่ะ ก็เลย โอเคก็เล่นมาเจสยาวๆจนซีซั่นไม่ใช่ season pass พูดผิด จนถึง มันจะมี สไปค์ก่อนใช่ไหมก็เปิดได้ค่อนข้างจะครบไอ ไซฟีดก็ได้เกือบครบแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าไม่ค่อยถนัด นั่นเองเนาะ ก็ ซีซั่น1มันก็จะจบอยู่ประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรก็จบซีซั่น1ตอนขึ้น L ได้ก็ถือว่าโอเคแหละ ค่อนข้างจะแบบประสบความสำเร็จในการเล่นนะฮะซึ่ง หลังจากนั้นมาสิ่งที่ทำให้คุณพ่อลง rank อย่างบ้าคลั่งก็คือ ซีซั่น2นั่นเองนะฮะก็รู้สึกว่าซีซั่น2ขึ้นมาที่เป็น Asia Circuit เริ่มจะเปิดช่องแล้วมั้งใช่ไหมเหมือนกับจะมีคลิปแรกๆที่เปิดเอเซล แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นแพตติน่านะเพราะว่าเอเซลแรกคุณพ่อ รู้สึกว่าจะเปิดเองไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็คือเจ้าผู้รูปหล่อ เจ้าคนหล่อนี่นั่นเองนะฮะ สังเกตว่า ไม่ได้ลง rank เพราะว่าเพิ่งจะได้มาก็ รู้สึกว่าจะได้มาก็เล่นเล่นยาวๆคือโกอ่ะ โกเป็น deck ที่คุณพ่อ เป็น deck เดียวในเป็น clan ในเกมนี้ที่คุณพ่อได้ master ก็คือ เก็บเวลตัน รอยัลกับชาโดไม่ตันนะมาตันโกตันจากไอตัวนี้นี่แหละเอเซลนะฮะเพราะว่า เทคในแวนซิโร่มันเก่งมาก G Break Limit Break 4 Counter Blast 1เปิด top deck 3ใบ เปิด top deck 4ใบด้วยซ้ำ call 1ตัวแล้วตัวเอเซลกับตัวที่ call ลงมา ต้องบอกว่าตัวเอเซลบวกพลังตามตัวที่ call ลงมาแบบโคตรเก่ง เล่นคู่กับบัตเบดสปิริตบาราสปิริตคือลงมาบวก van บวกหมื่นแล้วยิงแล้วเอเซลบวกพันต่อ rear 1ตัวอีกคือแบบโคตรเก่ง เป็น deck ที่เล่นแบบ ยาวอ่ะยาวมากๆคือเอเซลเป็น deck ที่ค่อนข้างจะคุ้มในการทำแบบ ทำมาปุ๊บเล่นได้ยาวนะก่อนหน้านี้จริงๆก็ เล่นกระต่ายกับไอ้นี่แหละแต่กระต่ายก็มีไม่ครบอย่างที่เห็นนะฮะเพราะว่า คุณพ่อไม่ค่อยถนัดกระต่ายเท่าไหร่เลย แล้วก็ หลังจาก โก มาปุ๊บก็จะเป็น โกอีกอันนึงแต่เป็นของ ท่านเรนแหละ ก็ อันนั้นอ่ะคุณพ่อจำได้แล้วว่าเปิดเพราะว่ามันอยู่ในตู้เดียวกันไอ้โครมเจลโครมเจลอะไรนั่นน่ะที่มัน โพสนาบาร์อะคือคุณพ่อแอบไปดูคลิปตัวเองย้อนหลังมานั่นเองเนาะก็ ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นยาวๆสลับกับเอเซลแต่ว่าข้อเสียคือไอ้นั่นอ่ะมันต้องมี Persona Blast ต้องใส่คืออย่างน้อยต้องมี2 ถึง 4ใบแล้วเปิดได้แค่ไม่ครบไงแล้วมันตอนนั้นเรายังไม่ได้ เก็บหินได้แบบเยอะขนาดนี้ไงก็เลยอ่ะ ก็เล่นเอเซลไปละกันเพราะเอเซลมันเล่นง่ายกว่าแล้วมันก็เก่งกว่ามากๆเนาะ จนมาถึงสเปกดุกสเปกดุกก็จริงๆก็พร้อมๆกับไอ้โคมเจลเลอร์นั่นแหละแต่ว่า ก็ไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่า มันสเปกดุกตอนนั้นรู้สึกว่ามันต้อง อันนี้คือพออัปเดต G Zone ไปแล้วนะก็มันต้องมีอะไรนะ มันต้องเนี่ยมันต้องใส่ทั้งสเปกดุก4บังคับ แล้วก็ใส่โคมเจลเลอร์4คือแบบมันเลยเล่นไม่บ่อยเพราะว่าจะมีดุก3ใบและโคมเจลเลอร์ 2-3 ใบ แล้วคุณพ่อค่อยมาเก็บทีหลังให้มันครบเนี่ย Persona Blast ไอ้นี่จำ skill ไม่ได้แล้วกิน blast 2กิน2มั้ง ก็เล่นไม่เยอะไปเล่นเอเซลเยอะกว่าเนาะ จนเล่นเอเซลมายาวๆจน จีเวลไนท์ จีเวลนะฮะจีเวลไนท์มา ก็สลับเล่นอยู่2 deck อะสลับกันระหว่างจีเวลกับไอ้เจ้าเอเซลนะแบบโคตรมันตอนนั้นอะ ตอนนั้นคือจีเวลมันจัดอะแอชเล่ อะไรนะ ชื่ออะไรอีกตัวหนึ่งเล่นสลับกันจนถึง delete จนถึง reverse มาแอชเล่ก็โคตรเก่งนะแอชเล่ reverse คือแบบโคตรเก่ง เพราะว่าโครงใน Zero มันไม่เหมือนกับโครงของจริงไงมัน buff มาแล้ว มันมีการยิงมีการ buff พลังมีการเรียกบอร์ดคือแบบ โอ้โหเก่งจัดนะ ก็ทำให้เป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นยาวๆก็คือ2 deck อะ ตอนช่วง Limit Break Link Joker มาเงี้ย เล่นยาวๆ2 deck เพราะว่าเอเซลตอนนั้นรู้สึกว่า หลังจากล็อกมาปุ๊บสักพักหนึ่งก็ตามระเบียบนะซิสเซอร์เอเซลซิสเซอร์นะแพตติน่าไม่ใช่เอติน่าสิ มันชื่ออะไร ซิสเซอร์เอเซลอะที่มัน unlock ได้อะโอ้โห เรียกได้ว่าเคาน์เตอร์ทุก deck ที่เป็นล็อกนะก็โดน unlock หมดนะลิงก์เลิงมา เปิดกองมาเห็นเป็นเอเซลนี่คือโอเคผมไม่เล่นด้วยนะลิงยอมแพ้กันรัวๆนะเพราะว่า ล็อกไปก็เท่านั้นนะล็อกไปก็ unlock ได้นะครับ unlock บวกพลังอีกนะหากบวกคีอีกนะหากนะ ก็เลยทำให้เป็นอีก deck หนึ่งที่โอ้โหนั่นน่ะช่วงนั้นแหละน่าจะได้ master ช่วงซิสเซอร์เอเซลมาเนาะ แล้วก็ หลังจากช่วงล็อกมาปุ๊บ คุณพ่อก็เริ่มได้ ลิงก์มาเล่น ก็ ตอนนั้นน่าจะเป็นตัว Limit Break เนาะก็ไอ อะไรนะ เนบูล่าหลอดเนาะก็เล่นยาวๆ เพราะว่าเล่นง่าย โดนทับล็อกหน้าล็อกหลัง แล้วก็ หาลงตัวที่ลงมาทับก็งงๆล็อกฝั่งตรงข้ามสักตัวหนึ่งได้ก็ลุมตีสามเลนก็จบแล้ว ตอนนั้นตอนยังไม่ stride ค่อนข้างสนุกนะ แถมตอนนั้นมัน ไม่ค่อยได้เล่นการ์ดจริง เพราะว่าโควิด ทำให้ไปเล่นการ์ดลำบากเนาะก็เล่นอยู่ใน Zero ง่ายสุดนะตอนนั้นก็ จนจบพวกการ์ดล็อกการ์ดอะไรพวกนี้มา เราก็เข้ามาสู่สิ่งที่เรียกว่า Legion นะฮะ ค่อนข้างไปไวๆนะคุณพ่อพวกไม่ได้พูดถึงพวก อีเวนต์เก่าๆที่มัน ผ่านมาหรือพวก season clan event อะไรพวกนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเนาะ ก็ ทำไมไม่มีรูปเลิฟอะไรเลยเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาคลิปให้ดูเอาลิงก์เอา deck ให้ดู Legion มาคือ เป็นอีกจุด พลิกผันอีกจุดหนึ่งของคุณพ่อก็คือ Legion ทำให้คุณพ่อได้ฉายา ไซคอเลียนะฮะ ไซคอเลีย ได้มาจาก ซิงเซเวอร์นะครับ เพราะฉะนั้น ค่อนข้างจะ แน่นอนอวยจัดๆนะ เพราะว่า ซิงเซฟทำให้คุณพ่อได้ฉายานี้ได้คือชนะเท่าไหร่ชนะตอนนั้นรู้สึกว่าชนะรวดไป 20 ครั้งได้อะ คือแบบโอ้โห OP จัดนะ ขนาดตอนนั้นคุณพ่อมีซิงเซฟแค่3ใบนะ เพราะว่าเปิดออกมาแค่3ใบ แล้วก็น่าจะได้ craft ใบหนึ่งมั้งหรืออาจจะเปิด2แล้วได้ craft มาใบหนึ่งหรือเปิด1 craft 2นี่แหละ แต่มี3เพราะว่า ลำบากมาก มันไม่ได้ว่า craft แค่3ใบนะ มันต้องถ้า craft ซิงเซฟแล้วมันต้องไป craft บัตเบดด้วยไง แต่ข้อดีคือถ้ามันเปิดได้ซิงเซฟมันก็ได้บัตเบดด้วย เปิดได้วิงกัน ก็ได้บัตเบดด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยโอเค ไม่ซีเรียสได้อะไรมาก็โอเคหมดทั้งวิงกันทั้งโซเซฟแถม ไอ้ไม่โซเซฟซิงเซฟแถมตอนนั้นอ่ะ มันเล่นได้เลยไง มันเป็นแทบจะไม่ใช่ของเก่าแถมไม่ต้องหาอะไรเท่าไหร่เลย เนี่ยไซคอเลียนะฮะ เป็นอีกฉายาที่คุณพ่อได้มาเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เลยเป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นยาวยาวมาก ก็ตอน Legion จำได้เลยว่าเล่นแต่ Paladin รัวๆเลย เล่นทั้งรอยัลทั้งซิงเซฟซิงเซฟเลยมาอีกหนึ่งก็เป็น อะไรนะ จีเวลไนท์จีเวลไนท์ก็โอ้โห โคตรดีนะก็ จีเวลไนท์ยาวๆเหมือนกันเพราะว่าเก่งจะจัดก็เห็นอยู่ว่าทำคลิปจีเวลไนท์ทำคลิป อะไรพวกนี้โคตรเยอะนะเพราะมันอวยจัดนะ แล้วก็มาเพิงสีคามอันเนี้ยคุณพ่อเริ่มไม่ค่อยได้เล่นแล้ว หลังจากที่แบบ การ์ดจริงอ่ะคุณพ่อไม่ได้เล่น Vanguard ตอนที่เพิงสีคามมา ก็มาเล่นตอนหลังจากภาค G เพราะฉะนั้นเพิงสีคามอ่ะเป็น unit ที่แบบโคตรเท่นะแบบอยากได้อยากโดนมากแต่ว่าไม่ได้เล่น แล้วมาเล่นใน Zero อ่ะมันค่อนข้างจะไม่เหมือนกับการ์ดจริงตรงที่แบบ มันใส่ตัววนได้ไม่เยอะมันใส่นู่นนี่ได้ไม่เยอะแต่ก็เล่นก็มีเล่นบ้าง แบบว่าไม่ได้เยอะก็ ถ้าให้จิ้มโกพาลาดินระหว่างเอเซลกับเพิงสีคามคุณพ่ออันนี้อาจจะจิ้มเอเซลมากกว่าเพิงสีคามด้วยซ้ำเพราะว่า มันก็สนุกนะแต่ว่าแบบ มันได้แค่บอร์ดอะมันยิงยากอะ อ๋อก่อนหน้านั้นมีรีเบอร์อีกเนาะรีเบอร์ก็เล่นน้อยเพราะว่าตู้เย็นเล่นยากชิบเป่งนะฮะ เล่นยากแบบโคตรยากนะฮะก็เหมือนเดิมถ้าจะจิ้มลิเบเรเตอร์กับ จิ้มเอเซลก็จิ้มเอเซลแทนนะฮะ ก็เนี่ย จีเวลอันนี้คุณพ่อไม่ได้ทำ Legion เนาะ อ๋อแล้วก็มี Sanctuary Guard ด้วยที่ได้ทำเล่นๆนะแต่ว่า ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะก็เอามาทำเล่นๆเฉยๆนะแซงการ์ด เพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่มีเบนอนมันไม่มีตัวซับที่มันเหมือนกับการ์ดจริงอ่ะอันนี้คุณพ่อจัดคล้ายๆการ์ดจริงเนาะ แต่ว่ามันใส่เกรดหนึ่งได้น้อยไงมันเลยแบบ การ์ดจริงมันใส่เกรดหนึ่งได้เต็มไง ก็เลยดีกว่าแถม รอไอ้ตัวนี้มา อาร์คมาถึงจะเก่งขึ้นไปอีกเนาะ ไม่มีอาร์คคุณพ่อคิดว่า มันก็เล่นได้มันแต่มันเล่นยากเฉยๆแล้วก็เนี่ยเลกาเลีย ที่เก่งจริงๆของมันเนาะ ก็ หลังจาก โหเล่นอ้อมีอีกอันนึงก็จะขาดไปไม่ได้ deck ที่เราเล่นจัดๆนะ Shadow เราลืม Shadow ไปได้ไงนะฮะ เลจจิ้ง โอ้โห เลจจิ้งฟอย3ใบ <laughs> เป็นอีก deck หนึ่งที่แบบหรูจัดนะเลจจิ้งฟอร์ม3ใบอะ ทำคือแบบออกมารู้เลยว่าลูกรักนะอวยจัดนะ นี่คือย่อยไปแล้วนะ1ใบนะตอนนี้เหลือแค่2ใบนะ ก็เป็นตอนที่ Limit Break อะ ก็มีเอเซลกับเลจจิ้งเนี่ยที่เล่นบ่อยเพราะว่ามันไม่กลัวล็อกมันบอดหายหมดอยู่แล้ว แล้วก็เล่นแบบโอ้โหเลจจิ้งมันมากตอนนั้นนะจำได้เลยว่ามันมากเลจจิ้งฟอร์มเนาะแล้วก็ ช่วงลีเจียนชาโดเรามาเล่นอะไรกัน เล่นนอนนะลีเจียนคุณพ่อไม่ได้เล่นวิชนะ วิชตอนนั้นอ่ะคุณพ่อได้ไม่ครบไม่ครบเลย คุณพ่อเพิ่งมาทำ วิชตอนขึ้นภาคจีแล้วถึงมานั่ง craft ให้ครบนะ ตอนนั้นคือไม่มีอะไรเลยนะมา craft ตอนที่เกรด4ออกนะ แล้วก็แน่นอนนะฮะ ของโคตรดีประจำ Shadow นะฮะ เล่นยาวมากๆ Abyss Revenger Abyss นะฮะ โคตรดีโคตรแจ่มโคตรเจ๋งนะฮะ คือ meta แบบ อภิมหา super meta เล่น ทั้งวันถ้าลง rank วันวันหนึ่งนี่คือแบบเจอไอ deck เนี้ยรัวๆ เล่นเองด้วย เจอฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ก็เป็นเล่นอีก deck หนึ่งที่แบบคุ้มในการทำนะ เพราะว่าแบบ โอ้โห เนี่ย ไอมอนเดดเนี่ย ก็ตั้งแต่ Legion ไม่ใช่ Legion ตั้งแต่ Limit Break ก็ต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเอามาเล่นคู่กับRaging Form แล้วพอมาเล่นคู่กับ ไอ้นี่อีกยิ่งเก่งเข้าไปอีก เพราะว่าพลังไม่หาย ตอนลุกขึ้นมาพลังไม่หาย Raging Form พลังมันหายไง ไอ้นี่คือคีเคอะพลังพลังอยู่ใน ตัว van ก็อยู่ต่อไปนะ ไม่หายโคตรดี ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่แบบโคตรชอบนะ เล่นมันมากๆนะ ก็เนี่ย ไอ้นี่ลงมาหาไอ้นี่ แล้วก็ เกรดสองเสร็จทิ้ง แล้วก็ลงเออไปก็ลงบัตดาร์กมายิงแล้วก็หงาย dam โคตรง่ายนะแบบ ถ้าแบบโคตรสุดยอดแห่งความง่ายอะลงบัตดักสองข้างซ้ายขวา บัตดักตี van บัตดักตี van แล้วก็เอาไอ้นี่ตี van ตี van อีกรอบหนึ่งชนะ ยังไงก็ชนะ เอาอะไรมาแพ้ก่อน แล้วก็หลังจากหมดช่วง Legion เราก็จะมาเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่าความน่าเกลียดของ Van Zero แล้วเนาะก็จะเป็น Deleter นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันคุณพ่อเปลี่ยนอันนี้ไม่เป็นเกเป็นสายเกรแล้วไม่ได้สาย Legion แล้ว Deleter เป็นอีก deck หนึ่งที่ เก่งมาก เก่งกว่าการ์ดจริงเยอะมาก เพราะว่า มันมีการให้ทิ้งมือ นอกจาก delete van แล้วยังโดนบังคับทิ้งมืออีกนะ และเป็นตัวแรก ๆ เลยที่สามารถล็อกหน้าได้ ไม่ใช่นี่ ไอ้นี่ ตัวเจียน ถ้า van มาตรงข้าม delete อยู่ลงมาล็อกหนึ่งตัว คือล็อกหน้าได้ แล้วก็ อย่างที่เห็นว่าคุณพ่อทำคลิป fight deck profile นั่นแหละ แต่ว่าเป็น fight นะเพราะไม่ได้อัดนะ ก็ไม่ได้อัดเสียง ก็เห็นนะว่า delete van ลงไอ้นี่ซ้ายขวา ตีซ้ายตีขวาตี van ไม่มีทางตก trigger ตก trigger ก็ตายอยู่ดี5 dam ยังไงก็ไม่รอด โคตรขี้โกงนะ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นยาวมากๆนะ ก็จนถึงขึ้น G อ่ะ ขึ้น G แรก ๆ ก็ยังพอเล่นอยู่ เพราะว่า ไอตัวเกรด3ของมันอ่ะ ไอเจ้านี่ออกซิสเนาะออกซิสมันบังคับฝั่งตรงข้าม ถ้าจะ ride ต้องทิ้งมือป่ะถ้าจะไม่ผิด แต่ว่าถ้า Legion ไอ้ถ้าผิด ไอ้นี่มาแล้วมันก็ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เล่นอยู่แค่เนี้ย ออกซิส คู่กับตัว Legion มันเนี่ย แค่นี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็กรี๊ดแล้วเนาะ แล้วก็มีไอ้นี่อีกที่เอามาเล่นได้ เพราะว่าค่อนข้างดีกว่าการ์ดจริง แต่หลังจากจบ Limit Break ไม่ได้ Limit Break หลังจากจบ Legion ไปก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเนาะก็เก็บ art ไว้นะเพราะมันเท่มากนะอันนี้อุตส่าห์ ลงทุนลงแรงมาเพื่อที่ได้ติด top 100นะ ไม่งั้นไม่ได้ไอตัวนี้นะฮะ โคตรเท่นะเท่จัดๆนะ แล้วก็ หลังจากจบ Deleter มันก็จะขึ้นภาค G และ คุณพ่อดูเวลาโอเคประมาณนี้ละกันเดี๋ยว ภาค G เดี๋ยวเราค่อยมาทำเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้าเพราะว่าคุณพ่อไม่อยากให้คลิปมันยาวมากๆเนาะก็20กว่านาทีแล้วมา รื้อฟื้นความหลังที่คุณพ่อเล่นว่า ภาคเนี้ยภาคไอ คัตแคปิตอล1เนี่ยคุณพ่อเล่นอะไรไปแล้วบ้างเล่นอะไรบ้างเล่นอะไรอยู่เล่น ชอบอันไหน สนุกยังไงนะคุณแล้ว ก็อย่างที่บอกนะเกมมันจะปิดตัวแล้วก็ มาระลึกความหลังกันนะครับเล่นอะไรยังไงคอมเมนต์คุยข้างล่างนั้นตอนนั้นผมเล่นอันนั้น จะเล่นเซิร์ฟยุ่นหรือเซิร์ฟอิงก็คุยกันได้ปกตินะครับไม่แบบอุ้ยเล่นแต่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะเซิร์ฟอิงไม่ต้องมาพิมพ์ไม่ใช่ ตอนนั้นเพราะว่ายังไงมันตอนนี้มันทันกันอยู่แล้วอะ ตอนนั้นแบบตอน Limit Break มาผมเล่นตัวนี้นะผมโอ้ยผมเล่นอันนั้นเฮ้ยอันนี้มีเล่นด้วยเหรอเล่นอันนี้ด้วยเหรอโคมเจลเลอร์ดีด้วยเหรออะไรพวกนี้นะก็แบบ ลองมาคุยกันนะครับตอนนั้นคุณพ่อเชื่อเลยว่า หลายๆคนเล่นเพลมูน <laughs> โคตรเก่งนะซิลเวอร์ทอนคุณพ่อไม่ได้ทำไว้นะครับก็ คุยกันได้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาคุยภาค G กันแล้วก็ อาทิตย์สุดท้ายคุณพ่อจะมาเปิดแฟ้มว่า มีอะไรบ้างในแฟ้มละกันเนาะโอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ